มีใครไม่รู้จักต้นไม้ชนิดนี้บ้างครับ มีใครรู้จักบ้างไหม มะม่วงหาวมะนาวโหนะ เขาว่าสรรพคุณทางยานี่มากมายเลยนะ ตอนนี้กำลังดกมากๆเลยครับ เพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักนะ มาดูมะม่วงหาวกันบ้างนะ โอ้โห งามมากๆเลย สรรพคุณทางยาเขามากมายเลยนะ เอาไป คั้นน้ำ เนี่ยขนาดนี้ได้แล้ว เปรี้ยวๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะ อันนี้กินสดๆได้เลย เปรี้ยวๆ หวานๆ เปรี้ยวๆ เพราะว่าแก้เจ็บคออะไรได้ดีนะ แต่สรรพคุณเขามากมาย แต่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไม่กล้าพูด เดี๋ยวผิดไปมันไม่ดี ถ้าไม่รู้ข้อมูลไม่อยากพูด แต่ว่ารู้ว่ามีสรรพคุณเยอะนะเพื่อนๆ ลองไปค้นหาใน YouTube นะ เขาจะมีบอกไว้นะ ปลูกก็ไม่ยากนะ การดูแลก็ไม่ยาก สรรพคุณเขาเยอะ แต่ว่าเขามีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง หนามคมแข็งมากมาก โอ้โห อย่าได้ไปโดนนะ จึกเลือดไหล จึกเลือดไหลเลยนะ โรคไม่มีด้วย แมลงก็ไม่มีนะเพื่อนๆ ดูแลง่ายมาก ช่วงนี้หน้าฝนด้วย มัน มันตัดเขานะ ตัดแต่งกิ่งเขาอ่ะ แต่งให้โปร่งให้โล่งเลย พอผ่านไปสัก สองสาม เดือน โอ้โห เดี๋ยวออกดอกออกลูก เขาจะออกอยู่ตลอดนะครับ แต่ช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย ทุกอย่างจะดีหมด ฝนนี้ ไนโตรเจนสูงมาก เปลี่ยนบรรยากาศมัน โอ้โห นี่ดูฝั่งนี้เพื่อนๆ โอ้โห ดูใกล้ๆเลยนี่ ทั้งพวงเลย กิ่งแทบหักเลยนะเนี่ย ใครอยู่ใกล้ก็มาเอาไปนะ มาเด็ดไปได้นะ โอ้โห งามมากๆ ปลูกมาหลายปีแล้วนะต้นนี้ คอยดูแลเขา ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่ เขาไม่ค่อยมีโรคอะไรจุกจิก หาที่ปลูกก็เวลาจะปลูกก็หลบๆไปมุมใดมุมหนึ่งฮะ แต่ให้โดนแดดนะเพื่อนๆ หลบไปมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็ ให้เขาอยู่ที่มุม ถ้ามาปลูกขวางทางไม่ได้ หนามเขาแข็งคม โอ้โห แข็งแบบ เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูทั้งแข็งทั้งคม นี่ เดี๋ยวนะ เนี่ย แหลมคมแข็งแทงจึ๊กนี่เลือดไหลเลยนะนี่ อย่าลืมนะครับ มีโอกาสก็ลอง ดูนะ ปลูกไม่ยากนะ โอ้โห เป็นไงเพื่อนๆ พวงนี้กิ่งแทบหักเลยนี่ ทั้งพวงเลย เห็นไหมเพื่อนๆ สรรพคุณมากมายเลยนะ แก้เจ็บคอแก้อะไรได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะ อย่าลืมนะปลูกไว้สักต้นหนึ่งก็ยังดีนะหามุมที่มันไม่ค่อยมีคนเดินนะแต่เขาชอบแดดนะแดดแรงๆงามมากๆเลยเพื่อนๆดูแล้วกันว่างามขนาดไหน นะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะครับแล้วโปรดติดตามคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ โอ้โห อยากให้เพื่อนๆได้เห็นว่าความงามของเขาสวัสดีครับ